พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม หกสี่ ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนัก ภาคเหนือมีฝนระยะแรกครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้เรามาดูพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า จากกรมอุตุนิยมวิทยากันบ้างนะครับผม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม หกสี่ ครับ รายละเอียดเรามาชมพร้อมกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นการคาดหมายลักษณะอากาศ เจ็ด วันข้างหน้า ตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม หกสี่ จากกรมอุตุนิยมวิทยาครับผม ขอขอบคุณภาพข่าวจากแฟนเพจของกรมอุตุนิยมวิทยากันด้วยนะครับ เตือนระมัดระวังนะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ครับ สำหรับประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วยครับ และระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรง ที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคม หกสี่ ไปด้วยครับผม ท่านผู้ชมครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม หกสี่ นะครับ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็แจ้งว่าบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน จะปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ครับ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม หกสี่ บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่ง จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองระยะแรก หลังจากนั้นฝนจะลดน้อยลง ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลาง ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นการคาดหมายลักษณะอากาศ เจ็ด วันข้างหน้านะครับผม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคม หกสี่ จะมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ มีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับผม ภาคกลางนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคม หกสี่ มีฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ มีลมกระโชกแรงบางแห่งครับผม ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก นะครับ ตุลาคม หกสี่ มีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ ภาคตะวันออกนะครับ วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสี่ มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ครับ มีลมกระโชกแรงบางแห่งครับผม ส่วนวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม หกสี่ มีฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ ภาคตะวันออกนะครับ คลื่นอ่าวไทยสูงประมาณ หนึ่ง เมตรครับผม ช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม หกสี่ ครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรได้ครับผม ส่วนทางภาคเหนือกันบ้างนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคม หกสี่ จะมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่งครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลาคม หกสี่ มีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ช่วงปลายสัปดาห์ฝนจะลดลงนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม หกสี่ จะมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ตุลาคม หกสี่ มีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ ลำรูภาคใต้ฝั่งตะวันตกกันบ้างนะครับ หรือว่าภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับผม วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม หกสี่ จะมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วง ฝนตกหนักบางแห่งนะครับ คลื่นสูงน้อยกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรได้ครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม หกสี่ จะมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วง มีฝนตกหนักบางแห่งครับ คลื่นสูงน้อยกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรได้ครับผม โอเคท่านผู้ชมนี่ก็เป็นการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้านะครับ จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม ก็พยากรณ์อากาศไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม หกสี่ นะครับผม พื้นที่ของท่านฝนตกมากน้อยอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยครับ เพื่อเป็นประโยชน์แล้วก็รายงานสภาพอากาศกันให้ทราบด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมต้องขอขอบคุณนะครับ ภาพข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยากันด้วยนะครับผม มาณที่นี้ด้วยครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ